ครับเซอร์ชา Channel ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว งานประจำปีวัดบ้านปากแซงเนาะซึ่งจะเป็น คืนสุดท้ายเนาะวันนี้ เป็นคืนสุดท้าย ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเดินดูเนาะว่า จะคึกคัก เหมือนกับวันก่อนๆไหมเนาะเป็นวันสุดท้ายแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง วันนี้ก็มีวงดนตรี มีหมอลำมาเนาะ เดินเป็นอำนวยพรมั้งวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูข้างในเนาะ ว่า จะเป็นยังไงเนาะคืนสุดท้าย นี่ครับช่วงนี้ก็ประมาณทุ่ม กว่าๆเนาะ ทุ่มกว่าๆ ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วเนาะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเยอะกว่า ทุกวันอยู่มั่งเนาะเพราะว่ามันเป็น วันสุดท้ายแล้วนี่ ในรอบปีเนาะงานประจำปี อ่ามาเจอกบอีกแล้ว วันแรกก็เจอเนาะมาวันสุดท้ายก็เจอ แต่เมื่อคืนนี้วานนี้เนาะเพราะว่าคนเยอะเนาะ ว่ามันจะมีหมอลำอะไรนะ อะไรนะเพชรวันแพนล่ะเนาะ แต่วันนี้เป็นเดือนเพ็ญอำนวยพร รู้ว่าจะคึกคักเหมือนกันไหมเนาะ หมอลำนี่หมอลำดังเหมือนกันเนาะ เนาะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นสายหลักเนาะ เส้นหลักที่เข้าออกเนาะ เดี๋ยวสักพักจะแวะ แวะไปดู ดนตรีหน่อยเนาะ หมอลำหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแล้วทุ่มกว่าๆเนาะ ทุ่มกว่าๆทุ่มสิบกว่านาทีเนาะ ยังไม่ขายบัตร ยังไม่ขายตั๋วเนาะ อ่ะเราจะเลี้ยวด้านไหนดีด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้าย ตรงดิ่งเข้าวัดนั่นแหละเนาะ เพราะว่าใครมานี่ช่วงหัวค่ำนี่ก็จะไปวัดละก่อนเนาะ ไปไหว้พระก่อน แล้วค่อยมาดูหมอลำ แต่ว่าหมอลำ ก็ บัตรร้อยบาท ตั๋วหนึ่งร้อยบาท รู้สึกว่าจะคึกคัก แต่หัวค่ำนะวันนี้เนาะ วันสุดท้ายวันสุดท้ายเนาะ ก็ต้องมาแล้วใครๆก็ต้องมาแล้ววันสุดท้ายเนาะ เราจะได้เที่ยวอีกครั้งก็ปีหน้า เดือนสามปีหน้าเนาะวันนี้ก็ต้องมา มาปิดท้ายมาส่งท้ายบุญเดือนสาม บ้านปากแซงเนาะ
ไปถามเขาดูดิ
เราจะตรงไปเลยเนาะ ไป ตรงไปโน่นละไปโดดน้ำโขงนั่นแหละเนาะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดจะยิ่งคนจะเยอะกว่านี้เนาะ แต่บังเอิญเนาะ มันหยุดวันนี้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเนาะ ถือว่าเยอะอยู่ ว่าก็มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็มีเดินอยู่ตลอดเนาะไม่ขาด ก็แสดงว่า นักท่องเที่ยวก็มีเยอะอยู่ เนาะ ช่วงกลางวันเราก็มานี่แล้วเนาะ มาทำสังฆทาน มารดน้ำมนต์ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ก็มีกลางวันเราก็มาแล้วเนาะ
เอาขอขอเจริญพรในญาติโยมเนาะขอขอเจริญพร ผู้เพิ่นมีจิตใจใส่ศรัทธา
ก็จะเข้าไปข้างในเนาะ
เอาบุญกุศลนำการของคุณสองอามาเด้อ
ต้องมาแหละเนาะ
ด้วยนี่ด้วยครับ
มาทีไรก็ต้องมาถึงฝั่งนี้แหละเนาะ ฝั่งทางลำโขงนี่ไปดูบรรยากาศช่วงเย็นๆ ไปดูวิวมืดๆหน่อยเนาะ ทางลำน้ำโขง มันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเราคนใกล้โขงเนาะ ไม่เคยได้ เดินดู เวลากลางคืนเนาะ โอ้ยริมโขงเป็นยังไงเนาะ เรามันคนไกลโขง
ตาม นรก นรกตัด อย่าว่า
มองไปอะไรระยิบระยับอยู่ข้างล่างอะเนาะ แสงจันทร์เนาะ เนาะ ข้างล่าง น้ำกระทบแสงจันทร์เนาะ น่าจะใช่ เดินไปดูหน่อยเนาะ เนาะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่เนาะวันนี้ วันสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ ถือดอกไม้รออยู่เนาะยังไม่ถึงเวลามั้ง รอเวลาเนาะ เราก็มานี่แหละเนาะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเนาะ เนาะท่าโขง ตอนเย็นๆค่ำๆมืดๆเนาะ สงสัยยังรอเวลาอยู่เนาะ นักท่องเที่ยวนั่งรออยู่ เราก็จะเดินต่อเนาะ เนาะ เปิดไฟสว่างเลยเนาะ เหมือนเดิม มาทีไรก็ไฟไม่พอไม่ติดติดไม่หมดเนาะ ทำอะไรเนาะเนี่ย
กาย
น่าจะรำบวงสรวงอะไรสักอย่างกันเนาะ
วาจา วันทา นาคา ศรีสุโธวิสุทธิเทวาภูเชติ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคายานาคินีสีปทุมมาสิริเทวีเท เมตัญญามหาลาโภโยนาคาอันทะบริหาร
บัดนี้เลิกดีมงคลสุภฤกษ์เบิกยศมนต์เดียวประทานพร ขานบน้อมประนมกรถวายพระวรน้อมนิ้วอัญชุลี วจีทะเลงอวยถวายประสิทธิพรชัยมงคลเกษมศรีบารมีแผ่ปกคลุมให้ทั่วหินในใต้ สีประการเป็นธรรมเป็นธรรมศรีสุโธนาคราชอำนาจคุ้มครองบริวารนาคาทั้งพ้องเสื้อสายไอ้น้องหากแผ่เมตตา หากษาอยู่วังนาคินคำชะโนดเกิดนินเลิศใหญ่ในคราด้วยเดชเดชาอิทธิฤทธิ์มากมายว ระกายอุ่นผ่องโสภีมา ระมีเกิดพงเกียงไกรทั่วทุกเขตไทยสุด ขอที่อยากมานมนั้นยงในละสาวไทยสาวลาวยืนยงยืนยาวมวลเฮาศรัทธาเมตตาอาจมีธรณีพระสุธาองค์กำเกษาของประชาสมซื่น บูชาคารวะนอพระบาทพระองค์ทรงสวยด้วยน้องเมือง ปากแสงแม่พนาขอบูชานาคสุโธน้อมมโนลมใจถวายทานองค์พระนางศรีปทุมมาเทวี มเหสีเคียงคู่ข้างกายนางมนต์ยั่วละยายกายพ้องพิสมัย ด้วยนาลีลาเยืองยายสังเมืองไว้ไหลลีลางาม ทั่วเขตทางเรือระบือกงไก่น้องน้องใน องค์อารีน้องว่าที่ไทยขันบรกวนเลี้ยงนางมานีสาสมประกายแสงปณิดา เมืองเย็น
เดี๋ยวเราก็เดินต่อ อุโมงค์ไฟแต่ไฟไม่พอ ยังไม่ติดเลยยังไม่ติดเลย ไฟไม่พอ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเนาะ หรือว่ายังไม่มาเนาะ ทุ่มครึ่ง ท่องเที่ยวยังไม่มา